สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะพบ ไอโอน
และอิมเอม
วันนี้เราจะมาทำอะไร
วันนี้เราจะมารีวิวผ้าเช็ดหน้าที่มาจาก
ฮ่องกง
ใช่มาจากดิสนีย์แลนด์ ถ้างั้น เรามาแกะกันเลยไหม
ที่เราเตรียมน้ำมาเพราะอะไร
เพราะว่าเราจะเอาผ้าเช็ดหน้าเนี่ย ไปแช่ในน้ำให้มันพองตัว
ถ้าแช่ในน้ำแล้วมันก็จะพองตัว
ใช่ เราก็มาแกะกันเลย
อันนี้กรรไกรแหลมคมต้องเวลาใช้ผู้ใหญ่ต้องอยู่ด้วย
อย่ามาทิ่มตานะฮะ ตัดให้ด้วย แกะได้แล้วโห
อันนี้อาเปาให้มา
เพื่อนพ่อ
โอ้โหมาเป็นก้อนอย่างนี้เลย
พี่โอน้ำแกะให้หน่อย
ตาแกะของเอง หนูเป็นสีม่วงแล้วของเอมก็เป็นสีชมพู
นี่ของพี่โอนะคะ นี่ แต่เราก็จะไปแช่น้ำให้มันพองตัวออกมาเป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะ
อันนี้คือของเอมโชว์แล้ว
แป๊บนึงนะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นั่นแหละ ผ้าเช็ดหน้า
เราเริ่มเอาไปแช่น้ำกันเลยไหม
เป็นก้อน
โอ้ยเป็นก้อนเลยนะเนี่ย แข็งมากเลยอ่ะ
แข็งมากแช่เลยนะ
จุ่มเข้าไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยมีฟองอากาศออกมาด้วยของเอม
ให้เริ่มนุ่มๆแล้ว
เริ่มนุ่มแล้วอะ
เริ่มนุ่มแล้วนะ
ให้ฉันหน้าดิ
อุ้ยน้ำมันน้อยเกินไปปะเนี่ย
ไม่
โอ้โห
ยังมิดเลย
ดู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 
โอ้โหพองตัวขึ้นมาแล้วอะ พองขึ้นมาอยู่นิดนึงเนี่ย ของเอ็มพองได้แล้ว
อุ้ย
ของเอ็มเริ่มเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้ว
มันเลย
หนูยัง
เฮ้ย เราเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้ว เย้
เฮ้ย เป็นแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยามหัศจรรย์ มันพองตัว
เฮ้ ย
มันพองตัวจริงๆเนี่ยพองแล้วหนามากเลยดูดิ
ลองแกะออกมาดูดิ มันเป็นแล้ว
ลองเก็บก่อน
เฮ้ยผ้าเช็ดหน้า
ได้ละ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สีม่วง
ของอีเป็นสีชมพูอุ้ยสวยอ่ะ แตน
นี
สวย่มากเลย ข้างหลังก็ธรรมดานะคะ
ไม่มีอะไรข้างใน
อุ้ยลูกอุ้ยน่ารักอ่ะ
ลูกคนละลาย
ขอจุ่มน้ำอีกนิดนึงดีกว่า
เพราะว่ามันแห้ง
ใช่เพราะว่ามันดูแห้งๆยังไงไม่รู้ค่ะ
ผ้าเช็ดหน้าก็เป็นผ้าเช็ดหน้าปกติแต่นี้มัน เขาเขียนไว้ที่ป้ายตรงนี้มันจะมีป้ายของมันนะ มันเขียนว่า Magic Tower แปลว่า
อะไรก็ไม่รู้
โทเวล ไม่ใช่
มายากลอะไรนะ
โทเวลโทเวล
Towel Tower Towel แปลว่า
มายากลเหรอ
ภาชนะ
มายากลผ้าเช็ดหน้า
เมจิกแปลว่ามายากล
สุดยอดเลย
ว้าว
สวยมากเลยอ่ะ
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
หนูเป็นรูปอะไร นี้เป็นเหมือน อะไรนะปราสาทขนม
รูปนี้
รูปเนี้ยเพราะว่าอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด
ของหนูก็เหมือนกันค่ะเป็นรูปนี้ค่ะ
หน้าปกมันมีให้มาเลย
ใช่หน้าปกนี้ให้มาเลย
น่ารักมากสำหรับวันนี้
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอลาไปก่อน
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดสับตะไคร้กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดตัวไอด้วยนะ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ใช่ ลาไปก่อนกับผ้าเช็ดหน้ามายากล
มายากลผ้าเช็ดหน้าไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้ามายากล
<laughs> บ๊ายบาย
ให้เพื่อนๆ